เห็นบอกว่าเดือนธันวาคมอะค่ะรัฐบาลนี้จะแถลงใช่ไหมคะ ภาพรวมของผลงานเขาอะ
คือ จริงๆอ่ะพูดก็พูดเถอะตั้งแต่เข้ามามันยังไม่มีผลงานเลยเลย
เอาก็แจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟสแรกก็ทำไปแล้ว
ก็ก็จะก็มีแค่นี้ก็เหมือนกับก็เหมือนกับรัฐบาลคุณเศรษฐาซึ่งลืมไปแล้วเนี่ยต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กเต้นไปเต้นมาอะไรเงี้ยแต่มันยังไม่ได้มีอะไรเป็นรูปธรรม
ค่ะ
อันนี้ก็รัฐบาลคงอยากจะบอกก็เห็นว่าจะเอาโอกาสที่เข้ามาทำงานครบหนึ่งร้อยวันต้นเดือนธันวาอะไรเงี้ยนะก็ก็ทำอะไรก็คือ
ค่ะ
จะพูดไงดีจะทำอะไรก็ทำให้มันชัดเจนอะพูดแล้วจะว่านักข่าวฟังไม่รู้เรื่องแล้วเอามารายงานผิดพลาดผมก็ว่าไม่ใช่นะ
ค่ะ ทางที่ดีเวลาที่นักข่าวฟังประชาชนฟังอ่ะแถลงก็แถลงเนี่ยด้วยคำพูดและอยากจะให้มี paper ออกมาด้วยเนาะ
ใช่แถลงแถลงด้วยคำพูดนะแล้วคุณก็ให้เจ้าหน้าที่กระทรวงการคลังหรือทำเนียบเนี่ยทำเอกสารประกอบ
ค่ะ ค่ะ
มันจะได้ชัดเจนอย่างที่ต้องการมีเวลาอย่างเงี้ยมันต้องทำน่ะ